สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับการวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงวดเก่ากันก่อนนะฮะ ผลงวดเก่าออก77307นะฮะจากการวิเคราะห์เนี่ย คือให้3แต่อาจจะไม่มี37หลุดขออภัยด้วยนะฮะ3คือเป็นตัวรองครับ งวดเก่าเมื่อวันที่เท่าไหร่เอ่ยฮะ เมื่อวันที่19เนาะเดือน7ที่ผ่านมานะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับกับน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันจ้ะ22 กรกฎาคม 2564 ลาวโค้งสุดท้าย ออกรอบเวลา สองทุ่มครึ่ง นะฮะ จากการวิเคราะห์นะครับผมคิดว่า8ฮะ89 87 82 90 91 92ปิดท้ายด้วย84 81ครับผม นะฮะ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ389 387 382นะครับ หลักร้อยเนี่ยให้3ตัวเด่นให้8นะจ๊ะ สำหรับการวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่22วันพฤหัสบดีก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ